กลุ่มเครือข่ายครูรักถิ่นหินสามวาฬ ประกอบด้วย สิบหก โรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาเจริญ สอง โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยองวิทยา สาม โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเอ็ด บ้านโคกกว้าง สี่ โรงเรียนบ้านพลัมเจริญวิทยา ห้า โรงเรียนบึงของหลงวิทยา หก โรงเรียนบ้านนาดง เจ็ด โรงเรียนบ้านนาอ่าง แปด โรงเรียนบ้านห้วยสามยอดเทวกุล เก้า โรงเรียนบ้านโนนเสถียร สิบ โรงเรียนบ้านไร่โนนสำราญ สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สิบสอง โรงเรียนบ้านชุมภูทอง สิบสาม โรงเรียนบ้านไคศรี สิบสี่ โรงเรียนบ้านท่าอินแปลง สิบห้า โรงเรียนบ้านดงโทน สิบหก โรงเรียนชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์ ธนาคารกรุงเทพ ยี่สิบเก้า วิสัยทัศน์ กลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่น หินสามวาฬ มุ่งมั่นพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการ Q Leadership ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ คิว พี แอล ซี และมุ่งพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยกระบวนการของห้องเรียนคุณภาพ Q Classroom และการศึกษาห้องเรียนอย่างเป็นระบบ Lesson Study ภารกิจ หนึ่ง เพื่อพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการแก่ผู้บริหาร Q Leadership ในกลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่นหินสามวาฬ สอง เพื่อหนุนเสริมให้เกิดกระบวนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาห้องเรียนสู่ห้องเรียนคุณภาพ Q Classroom ของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สาม เพื่อพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่มีประสิทธิภาพแก่โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย คิว พี แอล ซี สี่ เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ให้มีความรู้ ความสามารถในกระบวนการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน Q Learning การดำเนินงานของกลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่นหินสามวาฬ หนึ่ง ประสานงานกับโรงเรียนในคลัสเตอร์ เครือข่าย ครูรักถิ่นหินสามวาฬ เพื่อร่วมกันกำหนดกรอบเป้าหมาย การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการกลุ่มเครือข่าย เพื่อร่วมกันกำหนด วางแผน การดำเนินงาน ในการขับเคลื่อนกลุ่มเครือข่าย สาม คณะกรรมการกลุ่มเครือข่าย ได้มีการจัดอบรม พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ในกลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่นหินสามวาฬ สี่ กำหนดเป้าหมายโรงเรียน ประสานห้องเรียน เพื่อลงพื้นที่ศึกษาชั้นเรียน โดยมีคณะกรรมการจากกลุ่มเครือข่าย เป็นผู้ร่วมศึกษาชั้นเรียน ห้า ประชุมคณะกรรมการผู้ร่วมศึกษาห้องเรียน เพื่อทบทวนแนวคิด วิธี การสังเกตห้องเรียน และการสะท้อนผล พร้อมศึกษาเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงาน หก คณะกรรมการกลุ่มเครือข่าย เข้าสังเกตชั้นเรียน ห้องเรียน ตามที่โรงเรียนได้เตรียมการ เจ็ด คณะกรรมการกลุ่ม ประชุม สรุป ผลการดำเนินงาน เครือข่าย ครูรักถิ่น หินสามวาฬ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้บริหารในกลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่น หินสามวาฬ มีภาวะผู้นำทางวิชาการ สอง โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่น หินสามวาฬ มีการพัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ สาม โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่น หินสามวาฬ มีกระบวนการการจัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ ในการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน สี่ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ของกลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่น หินสามวาฬ มีเทคนิค รูปแบบ ในกิจกรรมการศึกษาห้องเรียน ห้า นักเรียนในโรงเรียนกลุ่มเครือข่าย ครูรักถิ่น หินสามวาฬ มีคุณภาพ จากการดำเนินงานของกลุ่มเครือข่าย การนิเทศ ติดตาม ห้องเรียนคุณภาพ